แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมจะบอกให้ มันจะต้องให้ สิทธิ์บางเรื่อง เพราะว่า เขาทำงานร่วมกันมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมเอง เรื่องของสตงเองนู่นนี่นั่นเข้าใจป่ะ แต่เขาก็พูดไม่ได้เต็มปากหรือจะปฏิเสธในสิ่งที่ภาคเอกชนทำให้เข้าใจไหม ผมถามว่าไอ้เสื้อเกราะเนี่ยถ้าเกิดทหารเขาไม่ใช้อ่ะมันเน่าไหมมึงก็มาให้ตำรวจใช้สิ มึงก็ให้หน่วยงานอื่นที่เขามีความต้องการอย่างที่พี่ ตอดพูดอ่ะแกก็บอกแกพูดชัดเจนนะ ก็แทนที่จะมีเสื้อเกราะตัวหนึ่งพอกันเอามาให้ก็มีเสื้อเกราะสองตัวไง ก็เก็บไว้ใช้อ่ะแบ่งแบ่งปันกันสิใช่ไหม ใช่ทหารผู้น้อยก็พูดไม่ได้หรอก เขาจะไปพูดอะไรอ่ะ ตะโกนให้ตายแบบ ตะโกนให้ตายก็ไม่ได้ยิน แต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ตดนิดเดียวจะได้กินกันทั้งเมืองเลยเข้าใจป่ะ ฉะนั้นต้องเข้าใจนะเขาก็พูดไม่ออกนะเว้ย แต่ถามว่า บางเรื่องอ่ะบางเรื่องเขาก็ขอร้องจริงๆ เพราะว่าไอ้ตัวยางรถยนต์เนี่ยพี่มันไม่ได้อยู่ใน ตัวของงบประมาณอะไร และอีกอย่างหนึ่งคือณตอนนั้นน่ะผมบอกเลยว่า เอาตรงๆเลยพี่สมมุตินะบ้านผมอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ถ้าเกิดมีเรือลำหนึ่งมาแล้วแม่งเกิดจมขึ้นมา พี่ มันจะมีใครรู้หรอว่าว่ามึงเป็นทหารมึงเป็นตำรวจมึงเป็นรัฐมนตรีมึงเป็นชาวบ้าน ทุกคนมันช่วยกัน เพื่อจะพาคนที่ตกน้ำขึ้นไปไปบนไปเขาเรียกไปบนบกไปในที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุด พี่เข้าใจป่ะ เจตนามันเป็นแบบนี้ เข้าใจไหม เวลาที่มันมีอะไรฉุกเฉินนะพี่มันไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงยศอะไรมึงนู่นนี่นั่นมันไม่รู้หรอกมันรู้อย่างเดียวว่าทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้ของเราเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุด เข้าใจป่ะ ฉะนั้นคือกรรมาธิการผมบอกเลยว่าบางเรื่องอ่ะ เอกสารน่ะผมเข้าใจว่าคุณต้องการทำทุกอย่างให้โปร่งใส แต่สถานการณ์จริงๆณตอนนั้นน่ะ คุณยังอยู่ในห้องแอร์อยู่ในรัฐสภากันอยู่เลยมั้ง เข้าใจป่ะมันไม่เหมือนกันนะเว้ย คือบางเรื่องอ่ะ เราเข้าใจได้ถ้าคุณจะไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีของทางมูลนิธิอันนี้ผมเข้าใจได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลยครับในการตรวจสอบ การใช้เงินไปการทำถนนอุดการดีมาก ทีว่าไอ้ที่ทำถนนไปใช้ดินใช้อะไรจ่ายเงินยังไงมีการโอนยังไง พี่มีความคิดเหมือนหนูเลยเพราะเราเป็นคู่กันนะจ๊ะที่รักจ๋าเพราะเราคู่กันจ้ะพี่เจี๊ยบแม่พัฒน์สวัสดีครับ ใช่มันคือเกมการเมือง แต่เกมการเมืองอย่างเงี้ยมันกำลังจะทำให้ คนที่เขามีความรู้สึกอยากจะช่วยสังคม คนที่เขามีความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรให้กับประเทศชาติ ใจแม่งแฟบ ใจแฟบ มันเหมือนรถยนต์นะพี่ขับมาดีๆแล้วแม่ก็ไปเหยียบตะปูที่ไหนก็ไม่รู้ ทำให้วิ่งต่อไม่ได้ อันเนี้ยแม่งคือจริตที่ผมกำลังจะพูดในวันนี้ที่ผมฟัง ในกรรมาธิการในการไลฟ์สด สิ่งที่ผมรู้สึกอย่างแรกเลยคือ คุณตกลงต้องการคำตอบหรือต้องการมาต้อนเขา ตกลงคุณมีคุณมี ตรงเนี้ยในหัวใจคุณ คุณต้องการเอาผิดทั้งกองทัพแล้วเอาผิดทั้งมูลนิธิกันจอมพลังสู้ๆใช่ไหม ผมอยากรู้แค่นี้ แต่เขาก็ชัดเจนนะคุณวิโรจน์อ่ะ เขาก็พูดดีนะวันนี้คุณวิโรจน์พูดดีนะพูดเป็นกลางมาก เขาไม่ได้สนใจเรื่องของเอกสารการเงินของมูลนิธิเพราะว่า เป็นหน้าที่ของมหาดไทยครับ ชัดเจน อันนี้ชัดเจนผมผมเข้าใจได้ คุณวิโรจน์พูดดีชัดเจน นะ นะและในการที่คุณ รัชนกอันนี้ต้องขออนุญาตกล่าวถึง นะ ว่าตกลงแล้วคุณกันเนี่ยได้ทำเอกสารในการไปประสานงานกับทหารเนี่ยทั้งหมดกี่ฉบับ เป็นผมผมก็บอกไม่ได้หรอก เพราะตอนที่กูอยู่หน้างานเนี่ยฝ่ายเอกสารต้องเป็นอีกคนหนึ่ง <laughs> เข้าใจป่ะ จริงป่ะ กูกูว่ากันคงไม่อยู่ประมาณสี่ห้าทุ่มพอกลับมาจากชายแดนแล้วก็มานั่งพิมพ์ เรื่อง พิมพ์พิมพ์พิมพ์ในโน้ตบุ๊กเนี้ยกูว่าคงไม่ใช่เนาะ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องรอ ให้เขาออกมาชี้แจงคือกันเขาก็พูดเขาถูกอะนะ เขาก็เพิ่งรับทราบ นี่เขาจะรับทราบกี่โมงเราไม่รู้แต่เรื่องเกี่ยวกับเอกสารคุณแจ้งเขาหรือเปล่าล่ะถ้าคุณไม่ได้แจ้งเขาคุณจะมาขอเอาเลยก็คงแบบ ไม่ได้หรอก อยู่หน้าชายแดนตรงนั้นกี่วัน คุณจะให้ทำเอกสารกี่ฉบับใครจะไปรู้อ่ะ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดกันจะต้องมาทำนั่งกับถ้าเกิดกันอยู่หน้างานแล้วต้องมาทำเอกสารด้วยนะ กูว่าปิดมูลนิธิเหอะเหนื่อยไปอยู่กับลูกดีกว่า นะบ้านก็ไม่ได้แบบจนไอ้เหี้ยบ้านก็มีตังค์ คือต้องมองมุมนี้ก่อนนะ ถ้าคุณไม่มองในมุมเสียสละเนี่ย คุณจะมองแบบคุณจะไม่มองเห็นความดีของใครเลยนะ จริง ฉะนั้น ผมถึงบอกว่าบางเรื่อง ถ้ามันสามารถที่จะแยกแยะและโยนเอาออกไปบ้าง มันจะไม่มีอะไรหรอก นะ ก็ถึงบอกไงต้องมานั่งรอบงรอบินรออะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเขาอยู่หน้างานกันนะเวลาเขาคุยกันภาษาคนทำงานเนี่ย ผมจะบอกเลยนะ พี่เดี๋ยวผมเอาตรงนี้มาเลยได้ไหมพี่ พี่ว่าณตอนนั้นคนที่เป็นพวก แม่ทัพเองหรือคนที่เป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าหน่วยเอง เขาไม่อยากได้ความปลอดภัยเหรอวะ พี่เข้าใจเดี๋ยวพูดป่ะ ใครบอกเฮ้ยกันไม่ต้องหรอกเดี๋ยวพี่เอาเงินจากที่กองทัพเอง แล้วเมื่อไหร่ละมึงเมื่อไหร่ละมึง นี่ขนาดทำป้องกันขนาดนี้ขาขาดไปกี่คน ตุยไปกี่คน เข้าใจผมพูดป่ะ คือบางเรื่องมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูไง เรือแล่นมาแล้วอยู่ดีแม่งล่มอ่ะ คนตกน้ำอ่ะมึงจะรู้เหรอในน้ำมันเป็นใครบ้าง มีสิ่งเดียวที่ทำได้คือช่วยกันนำคนที่ตกน้ำเอาขึ้นมาบนบกแล้วเอามาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุด แค่นั้นเอง พอเราไปทำเรื่องทุกอย่างให้มัน ดูเหมือนเป็นเรื่องแบบยากแม่งยากไปหมดเลย ยากหมดเลยประเทศนี้แม่งกลายเป็นประเทศที่อยู่ยากแล้ว เพราะมันยากไปหมดเลยไง ทำให้มันง่ายดีวะ ทำได้ด้วยนะทำให้มันง่ายอ่ะ นะ ทำให้มันง่ายได้ นะ มัน พอฟังแล้วแบบ นึกในใจกูมาไลฟ์สดดีกว่า กูดูทรงแล้วกูมาไลฟ์สดกูมีความรู้สึกที่จะโอเคกว่า <coughs> แต่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรกรรมาธิการนะ คุณก็มีสิทธิ์ตรวจสอบอะนะคุณก็มีสิทธิ์ตรวจสอบแหละ แต่ผมว่าในการตรวจสอบบางเรื่อง ในบางข้อมูลเนี่ย มันมันก็เยอะไปนะ มันก็เยอะไป นะ มันจะทำให้คนที่ คือเอาง่ายๆเลย ผมไม่ได้อยากให้รู้สึกว่าคุณจะต้องเอาคุณกันจอมพลังกับกองทัพมาตีนะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะ ผมรู้สึกว่า มันควรจะทำงานร่วมกัน นะ โดยที่ ถ้าเป็นครั้งหน้าถ้าเป็นครั้งหน้าหรือมีอะไรเกิดขึ้นเงี้ยก็ทำหนังสือมาก่อนถ้าเกิดจะมีการร่วมกันทำทำงานนะนะ นะแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ กูก็บอกตรงนะ เราก็ไม่ได้รบมานานแล้วนะ เข้าใจป่ะพอมันมีการต้องปะทะกันอ่ะมันก็เป็นเรื่อง ปกติป่ะวะ ที่อะไรมันก็เอาเอาง่ายๆเลยพี่ เราฝึกทหารมาตั้งนานแล้วนะพี่เราซื้อ ยุทโธปกรณ์มานานแล้วนะพี่ เราก็ไม่เคยคิดหรอกว่าจะต้องมีการปะทะกันเพราะเราอยู่กันแบบสันติภาพ เข้าใจป่ะ แต่คำถามคือณวันนี้พอมันจะต้อง มีการ ปะทะกัน รบกัน อะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดมันเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดเชื่อผม มันเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมด เราสู้อยู่กับโจร โจรเวลามันทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้สนใจเรา เข้าใจป่ะโจรมันไม่เคยบอกเรานะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยววันนี้กูจะมาปล้นกูจะมาขึ้นบ้านมึงนะเว้ยสามทุ่มตรงกูเป็นโจรที่ตรงเวลามีเหรอวะ ยุทธวิธีของโจรแม่งก็ใช้แบบโจรไง เข้าใจป่ะ วันนี้ คนตามเรื่องเอกสารคุณกันเยอะนี่แหละคือสิ่งที่ผมก็จะบอกว่าณวันนี้ การไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องพวกนี้ เข้าใจป่ะ คือการจะต้องมานั่งบอกว่านัดคนมาไลฟ์สดนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ผมว่าคนที่จะมาไลฟ์สดกับกันเข้าใจได้นะถ้าวันนี้การบอกว่าขอเบรกสองวันได้ไหมเพราะเดี๋ยวจะทำเอกสาร ผมว่าทุกคนเข้าใจพี่ขวัญอารยาสวัสดี ทุกคนเข้าใจผมเชื่อ จริงๆอันนี้ผมเชื่อเลยนะ แต่พอ ไม่มีการชี้แจงเรื่องพวกนี้มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่ มันคาอยู่อ่ะ มันเหมือนแบบเอ้ย ฮัลโหล การการเลื่อนรถให้พี่หน่อยดิ มันมันมันขวางหน้าบ้านว่ะแล้วกันก็มาบอกเออพี่เดี๋ยวผมเลื่อนให้ แล้วก็ผ่านไปผ่านไปก็ไม่ได้มาเลื่อนอ่ะ มันเป็นแบบนั้นอ่ะความรู้สึกอ่ะ ฉะนั้น แต่ก็ต้องให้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 เวลาเขานะกูจะบอกให้นะเพราะว่า ตัวของเอกสารของกันเองเนี่ย มันเยอะนะมึงมันไม่ได้น้อยๆนะ มันเยอะเหมือนกันนะคนที่บริจาคเข้าไปแล้วก็ คือไอ้ตัวเลขที่จ่ายอ่ะผมว่าไม่ไม่เยอะหรอก เพราะตัวเลขที่จ่ายมันถูกโอนไง เพราะกันก็บอกเองว่าไม่มีการเบิกเงินสด มันโอนจากโทรศัพท์มือถือแปลว่าไอ้ตัวสลิปพวกนี้มันยังอยู่ มันเอามาตีชนกับเงินที่บริจาคได้ไง เข้าใจป่ะ เพราะพี่พี่พี่เกิดผลบอกแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของแพงไม่แพงนะเว้ย บางครั้งเนี่ยการที่ซื้อของแพงจะไปมองว่ารู้กันอีกันอะไรเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าบางอย่างสเปซมันไม่เหมือนกัน นะถ้าส้มไม่ตรวจสอบแล้วใครจะตรวจสอบก็ถึงบอกครับมันก็มันก็ดีทั้งคู่แหละแต่ถามว่าในการตรวจสอบในบางเรื่อง ผมว่าบางเรื่อง มันทำความเข้าใจได้ ไม่ต้องมาชี้แจงกันทั้งหมด ถ้าชี้แจงกันทั้งหมดเนี่ยแปลว่า ตกลงกรรมาธิการเป็นศาลเหรอ ใช่ไหม คือบางเรื่องอ่ะ อย่างวันนี้พี่ต๊อดก็พูดดี ในการทำห้องน้ำผมถามว่าณวันนี้ที่การไปทำห้องน้ำเนี่ย กันก็ไม่ได้เอากลับไปใช้ที่บ้านนะ หรือหัวหน้าหน่วยที่ขอความร่วมมือกับกันเนี่ยที่จะใช้ห้องน้ำเนี่ย เขาก็ไม่ได้เอากลับไปใช้ที่หน่วยนะมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงนี้กูเข้าใจได้ว่าดีดีมากด้วย เพราะว่าตามจริงๆแล้วเนี่ย ในหลักของยุทธศาสตร์เนี่ย ทหารเขาก็จะเข้าห้องน้ำตามสะดวกก็คือตามในป่งในป่าในในการฝึกของเขามาแต่วันเนี้ย มันมี ภาคเอกชนไปทำห้องน้องห้องน้ำ ทำที่นงที่นอนให้มันก็ดีไม่ใช่เหรอวะ เพราะสุดท้ายเขาไม่ได้กลับไปใช้ที่บ้านนี่มันก็เป็นส่วนของที่ใช้ใน ในเขตชายแดนตรงนั้นนี่ใช่ปะ กูว่าอันเนี้ย จะไปบอกว่าการไม่ต้องทำหรอกห้องน้องห้องน้ำเดี๋ยวทหารทำเองนู่นนี่นั่น มันก็คงไม่ใช่มั้งไอ้เหี้ยมัน ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะกัน เฮ้ยทำห้องน้ำเหรอเฮ้ยมึงไปซื้อ ที่ร้านวัสดุนี่นะไอ้โถเนี้ยนะ เฮ้ยเชื่อพี่ มันไม่มีนะ เขาก็ไปซื้อของเขามาแล้วก็ มาขนย้ายแล้วก็มาช่วยกันทำชาวบ้านทำนะเว้ยไม่ได้ไปจ้างใครจ้างช่างเหี้ยหรอก เข้าใจไหม กูนึกในใจโอ้ยกูฟังแล้วกูก็แบบ นะ พอฟังแล้วก็ ก็เพิ่งรู้ว่าประเทศนี้เวลาจะทำอะไรทีแม่งต้องขอนั่นขอนี่ นะเออเขามองเรื่องของการแอบแฝงไงพี่ทวีวัฒน์เขามองตรงนี้เรื่องการแอบแฝงเรื่องของการ อ่าฟอกหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้มันก็ต้องอยู่ที่การต้องเอาตัวหลักฐานเอามา ชนท่านเอง วันนี้ร้องไห้เลยสงสารแกเขาโดนตรวจสอบเขาไม่ไปตายจะร้องไห้ทำไมเนี่ยตาชีวิตเนาะ <laughs> จะร้องไห้ทำไมเขาโดนตรวจสอบไม่เฉย จะร้องไห้เพื่ออะไรกูงงมากเลยเนี่ย นะ <laughs> กูงงกับเจ๊โอ้ยยุ่งเยอะ งงกับอีเจ๊มากเลยเจ๊บอกเจ๊ร้องไห้เนี่ยเขาโดนตรวจสอบอีเจ๊เขาไม่ได้ตุย ป้าดชีวิตเนาะเดี๋ยวกูจุดยากันยุงก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว นะ ฉะนั้น เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่แล้วอะ ว่ามันจะจบได้เพราะความจริง นะถ้าความจริงมันเปิดมาทั้งหมดทุกอย่างก็จบได้ เข้าใจป่ะ นะอยู่เขาเขาพระวิหารเห็นแต่รถมูลนิธิ เขาอ๋อ นะก็มูลนิธิอื่นบางบางจุดเขาก็ไม่ให้เข้าไงเจ๊ และอย่างนึงคือที่ต้องเป็นของกันเพราะกันเนี่ย เวลาเขาทำเนี่ย ผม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 ก็รู้แหละว่าเขาคงไม่ได้มานั่งปรึกษากันหรอก เพราะสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เร่งด่วนเนี่ยเขาก็จะยกหูหาเลย ไม่ก็เขาจะใช้วิธีว่าใครมีทักมาหาเขาได้เลยฉะนั้นคือความโปร่งใสเรื่องนี้ผมชอบตรงที่เขาไม่ได้มีอ่าเขาเรียก เขาไม่ได้มีแผนงานหน้างาน เขาไปดูหน้างานขาดอะไรเขาก็ทำเข้าใจไหมพอเขาเห็นว่าอะไรขาดเขาทำเขาก็เลยบอกว่าใครมีจุดนี้ติดต่อเขาได้นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดไปถึงเสร็จแล้วจะทำนั่นทำนี่แปลว่ามีการวางแผนนะอาจจะมีการล็อกร้านล็อกสเปซอันนี้เป็นอาจจะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่เห็นเวลาเขาไลฟ์อ่ะก็คือเขาเอาหน้างานก็เขาถือว่าโอเค เข้าใจป่ะ นะ ขออย่าอย่าหยุดหยุดการยุงแต่ไม่ไหวว่ะ ต้องมานั่งตบ ไม่อยากตบมันสงสารมัน นะแต่ผมยังงงใจกับท่านหลายๆ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ สงครามนะครับนะ ไม่ใช่ต่อคิวเข้า <laughs> คุณกันเขาทำจริงใช่ไหมนะ ทำไมพวกท่านที่นั่งอยู่เขาไม่เอางบส่วนนี้มาช่วยเยียวยา คนที่เดือดร้อน หรือเอางบส่วนนี้ที่มี ออกมาช่วยประชาชนช่วงนั้นเห็นแต่คุณกันเดี๋ยวก่อนมันก็ไม่ใช่กันคนเดียว มันก็มีบุ๋มมนัดดามีต้นอ้อที่ไปช่วยกันฝันดีฝันเด่นนู่นนี่เขาช่วยกันเยอะพี่ท็อปพี่ไทย แต่ ต้องเข้าใจก่อน ภาพที่มันเห็นชัดๆในการ action ในการอยู่ตรงริมชายแดนเนี่ยคือกันเท่านั้นแหละ เข้าใจป่ะมันก็มีหลายมูลนิธิเยอะแยะที่ไปช่วยกันพี่ แต่มันอยู่ในสัดส่วน นะอยู่ในสัดส่วนอื่นเช่น ไปอยู่ในศูนย์อพยพไปอยู่ในส่วนของการอ่าโอ้ยนะยุงแม่งเพียบเลยนะไปอยู่ในส่วนของอาหารนู่นนี่นั่นเท่านั้นเอง นะ ฉะนั้น เรื่องเนี้ยตอนนี้ก็คือรอแต่เอกสารเขายังไม่ติดตามฝากติดตามนะเพราะว่าเดียไม่มีช่องอื่นนะนี่มีช่องนี้ช่องเดียวนะ นะใช่ยุงเยอะนะจ้าขอบคุณมากจากพี่เคียวพยักไม่ต้องบอกพวก เดี๋ยวก่อนนะ ท่านศาลที่เคารพครับผมขออนุญาตอ่านผมไม่ได้เกิดจากความคิดของผมในการที่ผมพูดเองนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ผมต้องอ่าน ขอศาลที่เคารพทรงโปรดเมตตาข้าพเจ้าครับ นะอ่ะมา ไม่ต้องไปบอกพวกมันหรอกมันไม่รู้หรอกค่ะ สมองหมาเด็กๆยังจะรู้เลยว่าจิตอาสาของประเทศไทยมีเยอะเข้ามาช่วยอ่าโอเค กูเข้าใจละกูสบายใจละ นะ นะ นะสสก็มีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแยกแยะด้วยนะเห็นท่านพูดมาแบบนี้ไม่กล้าบริจาคเฮ้ยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวหรอกคุณทำอะไรก็แล้วแต่ คุณจำไว้นะพี่ไม่มีใครเขาไปบังคับให้คุณบริจาค นะคุณไม่บริจาค ที่การคุณจะไปบริจาคโรงพยาบาลคุณจะไปบริจาคที่วัดนู่นนี่นั่นมันแล้วแต่คุณเลย แต่ผมไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าในการที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าการบริจาคคือสิ่งที่เสี่ยงอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวหรอก สาวสวัสดีค่ะสบายดีค่ะ